ค่ะก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ย คือ STUDIOPOW ปล่อยมาสักพักแล้วแล้วสำหรับ cover ของเราวง POW นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ดู วันนี้ก็เลยจะมา react เป็นI Like You The Most หนึ่งเพลงแล้วก็ ที่เป็นแบบ dance ก็คือ Honeymoon กับ No Guidance นั่นเองนะคะI Like You The Most เนี่ยคือน้องร้องใน POW House in Bangkok ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย Official ลงเป็นแบบเป็น Audio แบบ Official แล้วเรียบร้อยก็ เดี๋ยวจะมาเริ่มกันที่เพลงนี้ก่อนนะคะ มา แล้วซับก็คือเรื่องภาษาไทยเลยเลิศมาก
ตอนแรกก็คิดว่าฉันไม่สนใจเท่าไร
ก็คือเป็นซับฝั่งเลยนะ ไม่ใช่ซับแปลจาก YouTube
ใจวุ่นวาย
เยี่ยม
แล้วใช่ไหมว่าอย่ามาทำหน้าตาอย่างนั้นเอาดูไม่ฟังแล้วยัง
น้องPOWคือวงไทยวงหนึ่ง
ฉันเพิ่งจะรู้ตัวว่าเริ่มมองหาเวลาที่ไม่ได้เจอพี่คิดถึงเธอขึ้นมาเฉยเลย ผมก็บอกพี่เสียอาการหยุดยิ้มเพราะมันประหารหัวใจพี่ไปตั้งกี่ครั้งพี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วทำไมไม่นึกคืนนี้คงเราไม่ค่อยจะหลับอยากขอหาสักทีได้ไหม ตอนไหนที่หนูมีเวลา ก็คิดถึงนี่นาคิดถึงหนูที่สุดจะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหว คงจะอยู่ไม่ได้แล้วทำไมไม่รู้คืนนี้ยังไงก็นอนไม่หลับช่วยบอกมาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาอย่าให้ทรมานคิดถึงหนูทุกวัน Oh baby you're my special one เพราะหนูสำคัญที่สุดเลยใช่ไหมว่าหนูสำคัญที่สุดเลยแต่อันที่จริงไม่คิดถึง
เลิศมาก แต่คือมันคือพี่ชอบหนูไง
แต่ว่าหนูก็อย่าเพิ่งทำเป็น
กูก็เป็นหนูไม่ได้ปะ เออ
ไอ้คนนั้นไหนเป็นเธอได้ไหมรักเธอคิดถึงในพี่จะเธอได้ไหม
มันแบบ
ก็มีแต่คนที่ทำให้คิดไปไกลแต่ก็ยังมีใจ
เออคือมันไม่ได้จริงๆอ่ะคือจะได้เยอะกว่าน้องPOWอีกค่ะ
แต่พี่ก็คิดไปไกล
คือหนูยังไงก่อน
ก็ตอนเธอถามว่าเราจะ ได้เป็นแฟนกันไหม อีกแล้วที่หนูทำให้พี่หวั่นไหวพี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วทำไมไม่รู้คืนนี้คงเราไม่ค่อยจะหลับอยากขอหาสักทีได้ไหมตอนไหน หนูมีเวลาก็คิดถึงอีกหน่อยคิดถึงหนูที่สุดจะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหวคงจะอยู่ไม่ได้แล้วทำไมมีหนูคืนนี้ยังไงก็นอนไม่หลับช่วยบอกลาสักทีได้ไหมวันไหนที่หนูมีเวลาอย่าให้ทรมานคิดถึงหนูทุกวัน Oh baby you're my special one เพราะหนูสำคัญที่สุดเลย
หยอดลองท่อนไหนนะ <laughs> มันฟังไม่ออกอ่ะ เออ มันแยกไม่ออกอ่ะ แยกไม่ออกจริง แต่หยอดลองท่อนไหนอ่ะ คือแบบ คือมันเนียน5คนเลย คือถ้าลองหลับตาฟัง ฉันก็ไม่รู้อยู่ดีว่ายอดร้องท่อนไหน ขนาดฉันเปิดตาฟังฉันยังไม่รู้เลยว่า ยอดร้องท่อนไหน เออ เดี๋ยวต้องไปสืบก่อน เออ เดี๋ยวขอไปสืบก่อนแป๊บนึงว่ายอดร้องท่อนไหน เพราะทุกคนคือร้องดีหมด คือแบบ pronunciation คือได้เลยอ่ะ เออ คนไทยท่านหนึ่ง <laughs> บอกเลยว่าพาเป็นวงไทยนะคะ เออ อ่ะ มาต่อกันที่ STUDIOPOW คลิปที่2นะคะ เพลงนี้ คลิปนี้เนี่ยก็คือจะเป็น น่าจะเป็น dance practice แล้วก็เป็น รีมิกซ์เพลง Honeymoon กับ No Guardians นั่นเองนะคะ อ่ะมา เริ่ม damage สุดๆ
Okay, let's go. Play a role. Hello, click, click, click. Hello, hello, click, click. Okay, let's go. Play a role. You moving how I'm moving if I say so. I might pull up on the baby, baby, take notes. Rolling through the ocean in a white boat. Pull up and salute in a white ghost.
หยอดแรงมากนะ
Standing on the corner, yeah, the light post. Nigga, don't be surprised. I'm a smooth talker, glide when I walk, moonwalker. Hopping out that door, she go back. She gon' come to me 'cause she know dirty, go and do it proper. She won't go, just her no TikToker. No watch on the wrist, I just bought that bitch high clock. But her brand new feet, that she couple in her hips and knock her. Don't get better than this, put her on the boat and then I rock her. And I'm loving her, shake, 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 like my.
มิกเพลงดี
Little baby, and I'm back and I'm Birkin. No Put the work in. Flaws and all, I love 'em all. To me, you're perfect. Baby girl, you got it, girl, you got it, girl. You got it, girl, you got it, girl. I don't wanna play no games, play no games. Fuck around, give you my last name. Know you tired of the same damn thing. That's okay, 'cause baby, you
You got it, girl, you got it. Ay. You got it, girl, you got it.
น้องฮง คือโตไวมาก
Got it. I don't wanna. Yeah.
มันเลิศนะเออ ขอชมอย่างแรกเลยคือ กิจ mix เพลงเนียนนะ เออ มันแบบเพลงหนึ่งเข้าเพลงสองอะไร smooth แล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสุดๆ เลิศ ท่าเต้น ท่าเต้นก็ choreograph ดี เรารู้สึกว่า พอยิ่งเวลาที่ดงยอนมายืน center อะคือมันเต็ม ยิ่งถ้าเป็นแบบเป็น blocking ที่มันแบบเรียงหน้ากระดานเนี่ยมันจะยิ่งเต็มเราดงยอนอะเต้นใหญ่ พอเต้นใหญ่ปุ๊บมันก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันแน่นอะเออ เลิศ ทุกวันนี้ก็ยังตบตีกับตัวเองอยู่ว่าสรุปจะเมนใคร เพราะ บางทีฉันก็ บางทีก็รู้สึกแบบ พ่ายแพ้ดงยอนแต่ ฮยอนบินก็ดีนะเออจนทุกวันนี้ก็คือยังเริ่มเมนไม่ได้เลยค่ะ เออ2-3 เดือนแล้วเนี่ย <laughs> ยังเริ่มเมนไม่ได้สักที ให้เวลาเป็นตัวตัดสินเออสรุป ก็เมน5คนไปก่อนตอนเนี้ย ก็ เมนมันค่อยมาเวลาซื้อของอะเออ พอเวลาอย่างงี้ก็แบบเออก็เมนใครก็ได้แบบเมนทั้งหมดเลยก็ได้มันไม่ติดอยู่แล้วเออ อ่ะก็ คือเราอะไม่เคยฟังเพลงแรกที่ชื่อว่า Honeymoon อะ แต่ว่า มันจะออกเป็น feel แบบเพลงช้ากว่าเพลงที่สองแต่เพลงที่สองอะ เราเหมือนจะคุ้นๆเรา beat มันก็แบบมีความเร็วกว่าเพลงแรกแต่ว่า ถ้าเต้นก็คือยากเหมือนกัน สุดๆแบบ ยากเหมือนกันเลย detail ก็เยอะ แต่ว่าน้องๆก็ทำออกมาได้ดีนะคะแล้วก็ เออมีความเป็น performance นะเออมีความแบบมีความเท่ากัน energy ไม่ drop นะสำหรับเรา แล้วก็ไม่มีใครหลุดด้วย ดูเพลินๆอาจจะแบบ เอ้ย คือมันยากไปจริง แบบ detail มันก็เยอะ แต่ว่า น้องก็ไม่มีใครรู้อะคือมันคือแบบ แสดงว่าซ้อมกันหนักมากจริงๆ ก็ ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของน้อง POW มาโดยตลอด คือมันเห็นเลยอะว่าแบบ ตั้งใจกันจริงๆ แล้วก็ซ้อมกันหนักมากจนกว่าจะได้แบบเนี้ย ซึ่ง คืออยากจะบอกว่ามันดีแล้ว มันแบบ perfect แล้ว ก็แบบ ขอบคุณทุกคน อ่ะ ก็ ขอบคุณ STUDIOPOW สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ แบบ ปลื้มปริ่มสุดๆ ก็ วันนี้เนี่ย คอนเทนต์ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ STUDIOPOW เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคอนเทนต์ของน้อง POW มาใหม่เนี่ย ก็เดี๋ยวจะมาทำ react แน่นอนนะคะ แต่ว่า ถ้าช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยจริงๆนะคะ แต่ว่าจะพยายามให้ไวที่สุด จริงๆ อ่ะ ก็วันนี้ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเราด้วยเนาะ แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย